สวัสดีค่ะ ติดตามข่าววันที่ 6 พฤษภาคม 2568 หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เฮ ครม.เคาะเพิ่มเงินชดเชยเลิกจ้างแรงงานเป็น 60% นาน 180 วัน คณะรัฐมนตรีไฟเขียวร่างกฎกระทรวงแรงงานเพิ่มเงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้างจากเดิม 50% ของค่าจ้างรายวันเป็น 60% นาน 180 วัน หลังเกณฑ์เดิมอาจไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต นายคารม พลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้ความเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้ว และให้ดำเนินการต่อไปได้ รวมทั้งให้กระทรวงแรงงานรับความเห็นของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไปพิจารณาเพื่อดำเนินการด้วย นายคารมกล่าวว่าปัจจุบันลูกจ้างที่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 เพราะถูกเลิกจ้าง มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนในกรณีว่างงานตามกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน พ.ศ. 2547 ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างรายวัน ซึ่งอาจไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาภาระการดำรงชีพของผู้ประกันตนจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน จึงเห็นควรปรับเพิ่มให้ผู้ประกันตนได้รับเงินทดแทนในกรณีว่างงานในอัตราที่สูงขึ้น โดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมกระทรวงแรงงาน จึงได้เสนอร่างกฎกระทรวงในเรื่องนี้ ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน พ.ศ. 2567 โดยปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพราะเหตุถูกเลิกจ้างจากอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างรายวันสำหรับการว่างงานเพราะเหตุถูกเลิกจ้าง เป็นร้อยละ 60 ของค่าจ้างรายวัน สำหรับการว่างงานเพราะถูกเลิกจ้าง ทั้งนี้ให้ได้รับครั้งละไม่เกิน 180 วันเช่นเดิม ทั้งนี้นายคารม รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ยังได้กล่าวว่าการปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเพราะเหตุถูกเลิกจ้าง ตามร่างกฎกระทรวงในเรื่องนี้ ทางกระทรวงแรงงานได้ดำเนินการตามมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 แล้ว โดยประมาณการรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการปรับอัตราเงินทดแทนดังกล่าว อยู่ที่ประมาณ 1,035.4 ล้านบาทต่อปี ซึ่งแต่ละปีจะเพิ่มขึ้นตามร้อยละของเงินเดือนหรือค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากการจ่ายเงินทดแทนคิดจากเงินเดือนหรือค่าจ้าง อย่างไรก็ดีจากข้อมูลการวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ประกันภัย การปรับเพิ่มเงินทดแทนดังกล่าวจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มจากร้อยละ 0.53 ของค่าจ้าง เป็นร้อยละ 0.62 ของค่าจ้าง ซึ่งยังคงน้อยกว่าเงินสมทบที่จัดเก็บ รวมถึงกองทุนประกันสังคมยังสามารถรับรองวิกฤตสถานการณ์ว่างงานสูงกว่าปกติ 4 เท่า เป็นระยะเวลามากกว่า 3 ปี 6 เดือน ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสถานะของกองทุนประกันสังคม